เรียนสมาชิกชมรม ชบม ที่เคารพทุกท่าน ช่วงนี้ชมรมได้ระดมสรรพกำลังหรือทุนทรัพย์เพื่อช่วยเหลือสมาชิกเราที่ประสบปัญหาอุทกภัยนะครับ ตอนนี้ได้รับความร่วมมือจากสมาชิกที่ให้การสนับสนุนท่านละมากบ้างน้อยบ้างตามกำลังของท่าน แล้วจำนวนข้อมูลณวันนี้ 62 ท่านแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณ ทางชมรมจะทำการรวบรวมข้อมูลทั้งด้านผู้รับและผู้ให้บริจาคนี้ เพื่อจะมอบโดยการส่งตัวแทนสมาชิกชมรมเราลงไปช่วยเหลือชมรมครับ ขอขอบคุณทุกท่านไว้ ณ โอกาสนี้ ขอบคุณมากครับ
เกษมสันต์กำลังพายเรือนะคะ น่าจะพายเรือในอ่างค่ะ กลับไปกลับมาอยู่ ค่ะ ตามมาด้วยท่านประธานนะคะ นั่งเรือเป็ดน่ารักมาก เน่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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผอ.เกษมสันต์พายเรือในอ่างค่ะครับ
เออ โอเค
เอาคักๆ ได้ อย่าพาคนไปส้นหัวเพิ่นเด้
โอเค เอาได้แล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว ไปแล้ว โอเค โอ้ น้ำลึกมากครับ น้ำลึกมาก
เน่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  โอ้ย อันตราย คนนั่ง คน
รู้จักกันบ้าง
มาเยี่ยมบ้านคุณครูมนทาค่ะ ตอนนี้นะคะค่ะ ได้มอบซองเงินเป็นน้ำใจจากพวกเรานะคะ
ต้องรู้ทาง
ตอนนี้ค่ะ
ก็แบบนี้แหละค่ะ
ทีนี้ถ้าจะลัดกลับไปนี่ขึ้นไปนี่มันได้ไหม
ไม่ได้ ไม่ได้เลยค่ะ
เป็นกำลังใจให้กับคนที่ประสบอุทกภัย คือคนมีใจมีความรู้สึกดีใจมากๆ นะครับ
แต่ถ้า 21 ถ้า 21
จำนวนเงินเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ ที่ถึงจะมากไม่มาก แต่ว่าใจนี่ผมถือว่าสำคัญกว่าทุกสิ่งนะครับ เพราะฉะนั้นชมกราบขอบคุณท่านมากๆ วันนี้มีความรู้สึกมีความสุขมากนะครับ ถึงจะ